เหมือนหมาไม่มีกระดูกอะค่ะ FC เฮ้ย นอนท่าอะไรติงลี่ วันนี้คุณมาทำอะไรคะคุณมะลิ
ขออนุญาต
มารับรถ
รับรถทำไมถึงมารับรถใหม่อ่ะ
ก็ซื้อรถใหม่ไง
อ๋อ เพราะน้องลูกเก่ายังอยู่ในอู่ยังไม่ออกมาเนาะไม่มีรถใช้
ใช่ใช่เป็นอะไรที่ลำบากเวอร์วังอลังการมาก
แล้วมันก็ได้เวลาอันสมควรแล้วด้วยใช้มาประมาณ7
ใช่
ปีแล้วเนาะ
อือฮะ
ตอนนี้ยังมีกำลังอยู่ก็ซื้อแล้วก็ผ่อนยังพอผ่อนได้
ใช่ อือฮึ
อ่าฮะก็เลยตัดสินใจว่าซื้อวันนี้ใช้ไปอีก10 ปียาวๆเนาะ โอเค
เพราะเป็นคนที่ซื้อรถแล้วไม่คิดจะขายอะ
ใช่ ปูเขาบอกว่าเขาจะใส่สีเหลืองนะต้องใส่สีเหลืองด้วยกันทั้งคู่ ไม่รู้ทำไม
เสื้อคู่เลยนะคะ
เสื้อคู่ค่ะ อ้วนคู่ด้วยหรือเปล่า
ใส่ไว้ใน
ใส่ไปในรถเลยจ้ะ ทำไรอ่ะ แก้วเก็บ อ่ะก็คือเหมือนเดิมทุกประการนะ ค่ะ โอ้ สวยงาม นี่แรปดำนะจ๊ะ หนูเปิดข้างหลังให้พี่หน่อย
เปิดไงอะ
หาองศาให้ดี <laughs> เออจบ อ่ะดูคุณมาลีนะคะ
อ้าว
อ่ะคุณฝนคะคุณมาลีเขามีปัญหาการเปิดรถแล้วค่ะตอนนี้
ได้ไหมคะเซ็นเซอร์ติดไหมคะ
มันต้องเตะตรงไหนอะ
โอเค ถ้ามามิซู อ่ะโฆษณาโชว์รูมตัวเองหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะติวฝนมิซูเอเวอร์สาขาปากเกร็ดนะคะ
ค่ะ
ยังไงติดต่อมาได้นะคะ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะน่ารักมาก
มีการพูดแบบประทับใจ ปูแย่งรถนั้นใช้หลายวันเนาะ
วันนี้เราไม่แย่งแล้ว
หน้าตาดีใจ แต่ก่อนหน้านี้นอนไม่หลับนะ คือเครียดไม่มีตังค์ไง อยู่ๆรถก็ชน อยู่ๆรถก็ชนแล้วรถก็ไปซ่อม บอกว่าจะซ่อมเสร็จปีหน้าเปล่ายังไม่รู้ก็เลยปรึกษากันว่า เอองั้นก็ออกไปเลยละกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ผ่อนเอา เรายังมีกำลังผ่อนก็ผ่อนเนาะ ไม่ต้องเครียด เพราะว่ายังทำงาน การมีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะคะ จะได้เป็นกำลังขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะทุกคน นี่คะบอกแม่ยานางเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อ่ะเซลให้หลวงปู่ทวดมาติดรถไปด้วยนะคะหลวงปู่ทวดก็คือเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยในการเดินทางน่ะ เด็ดมาก ฉะนั้นเอาไว้ตรงนี้ก่อน แต่นักขออนุญาตไหว้แม่ยานางก่อนนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะ บอกแม่ยานางของน้องเฮงเฮงแล้วนะ เดี๋ยวเลิกการขยับรถของเราก็คือ 11:39 นะคะ ก็คือให้ลงด้วย 11 บวก 3 เป็น 11 บวก 1 เป็นเท่าไหร่
2
2 บวก 3 เป็น
5
5 บวกเท่าไหร่ถึงจะเป็น 9 นั่นเนี่ยอ่ะขึ้นไปบวกขึ้นไปสตาร์ทเลยได้เลิกแล้ว
4
อันนี้ก็คือเอาเลิกนี้เลยนะคะ นัดเอาเลขผลรวมเป็น 9 นะ 11:34 นาทีบวกกันเป็นเลข 9 พอดีนะคะ
ได้พอดีเลย
สตาร์ทรถขยื่นรถเลยปิดประตูขยื่นรถ รถใหม่ทะยานออกจากศูนย์ไปแล้วนะคะ
สิทธิรักษ์ครับ
บรรยากาศหน้างานนะคะ ตอนนี้กำลังเรียกบอกผลตรวจครอบครัวก็ซื้อน้ำกินเลยนะฮะ FC กินน้ำกันน้ำเปล่าเขาไม่ให้เอาเข้าข้างในต้องกินให้หมดตรงนี้นะคะ FC ตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศการแข่งขันอำลา7 เซียนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ โดยมีผู้ร่วมกระบวนการก็คือคุณเชนคุณฉิวแล้วก็น้องน้อยของเราทั้งสองคนนะคะ import ตัวบราซิลมาด้วยนะหนึ่งคนนะ import ตัวบราซิลด้วยสุดยอดเลย เอาเฮ้ยรัศมีแขนด้วยว่ะนี่ ไงสนุกมากจริง <laughs> ผมแย่ตา ตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ในการแข่งขันนะสำหรับแมตช์อำลาให้พี่ๆนะคะ แต่ว่าสามารถติดตามพี่ๆเขาได้ทางช่องทาง IG ส่วนตัว Facebook หรือว่าจะเป็นเพจที่เป็นของ7 เซียนของพี่เขาเองนะคะ ก็ซื้อของในเพจได้เนาะเขาเป็นแอดมินกันเองด้วย นี่ 7 เซียนนะยืนอยู่เห็นไหม ก็ปูนัทลัดทุ่ง EP นี้พิเศษนิดนึงนะคะ พามาข้างในเลยนะคะ
เรียกว่ารับใช้ชาติมายาวนานกว่า 20 ปี 20 ปีเลยนะคุณผู้ชมแน่นอนจะอยู่ในความทรงจำของเราไปตลอดกาล
ทำอะไร
ฮะมาซ้อม
ฮะ
มาซ้อม
เฮ้ย ใช่เหรอ
มาซ้อมให้เจ้ให้ยาย เดี๋ยวได้มาไงนะ
ยืมเจ้
สนับเข่ายืมเจ้
สนับศอกก็เจ้
สนับศอกก็เจ้
จริงๆรองเท้าก็เจ้นะแต่ว่าใส่แล้วเจ็บตีนไง
โอ้เมื่อกี้
เขาได้รุ่นเดียวกันที่ให้รุ่นเดียวกันไป
<laughs> เมื่อกี้บอกแขอยู่ว่าแขสีขาวด้วยจัดการแข
โกรธไหมยายถามจริง โกรธไหมถ้าเหยียบอ่ะ
แล้วรองเท้าอะไรก็ไม่รู้มาซ้อมอยู่ รองเท้าเที่ยวหรือเปล่าไม่รู้
ยายนี่พี่โกเหยียบรองเท้าเขาจะโกรธเหยียบเท้าเขาเลยดีกว่า
ได้ทั้งสองอย่างเลยนะเหยียบตอนใส่รองเท้า
จะวิ่งหนี นี่ตอนแรกจะใส่รองเท้า
รองเท้าหนังซื้อมาเท่าไหร่ รองเท้าหนังรุ่นนี้ซื้อมาเท่าไหร่
หนังแท้
หนังแท้
แม่ให้มา
<laughs> โอ้แพ้แล้วซ่อมอ่ะแล้วหนูไม่ต้องไปซ่อมของเขาเหรอ
ไม่ได้
โหดมาก
หนูไปช่วยเฉย
โอ้ โหดมากระวังแม่โดดไม่ขึ้นนะพรุ่งนี้
ได้ค่ะ
วิธีแบบผู้หญิงน่ารักมาก
พรุ่งนี้เล่นอะไรก็ได้ แต่ถ้าพี่นุชเล่นบอกวันแรกก็จะอยู่ ประมาณนี้ โอ้ อ่ะหนูท้าเลยตั้งแต่แข่งมายังไม่เคยเห็นใช่ไหม เราต้องเป็นประวัติศาสตร์นี่ไงก็เปิดวันแรกไปอย่างเงี้ยไปที่
แค่29มันก็ไม่วิ่งแล้ว
เปิดบอลแรกเหมือน under ตั้งบอลให้ตบอย่างนั้นเลย
ฮะ ลองเปิดบอลแรก โอเค
เตรียมบอลแรกกันนะฮะ
ลูกเข้าใจนะ
เขาเป็นตากล้องที่มีคุณภาพจริงๆนะครับ <laughs> สวัสดี FC ปูนัทลัดทุ่งหน่อยนะคะ สวัสดีนะคะ เพื่อนกันนะคะ นานๆเราเจอกันทีนึง ตอนนี้เขาอายุ 38 แล้วนะคะ ปีนี้อายุเท่ากับนัดเลย เราก็จะดูหน้าเด็กกันทั้งคู่นะคะ เห็นไหม
หน้าตาดี
หน้าตาดีเนาะ เราคิดกันเองเนาะ คนอื่นเขาไม่ได้ agree ด้วยเลย เราเดินตามรอยยูทูบเบอร์นะคะ ทางขึ้นดีๆมีไม่ขึ้น คุณมาลิ มาลีหันข้างสิ ทำไมปากหนูเหลี่ยมขนาดนี้อ่ะ อ้าวจัดการให้ที่ให้ซอหน่อยดิเนี่ย เออช่วยบีบนิดนึง เออ จะได้ไม่เหลี่ยมมาก <laughs> เอาสะดุดม้วนหน้าไปแล้ว กินข้าวนะคะ มากับน้องวันนี้เรามากินร้านใคร
ร้านเฮียโต้ง
ร้านเฮียโต้งนะคะ ร้านนี้อร่อยนะคะ มาอุดหนุนได้
สวย
แฮม โอ้โหน่ากินเนาะ
น่ากินมาก
ข้าวอะไรอ่ะ
ข้าวหน้าหมู
ข้าวหน้าหมูนะคะ แล้วก็มีปลาที่โดราเอมอนกลัวนะคะ เพราะมันแซลมอน โดราเอมอนเลยจะกลัวนิดนึง ส่วนน้องสองคนนั้นก็ดูสภาพมันแล้วกัน <laughs> มือถือไล่ลำกันเข้าไปนะ ไล่ลำกันเข้าไป ส่วนพี่ปูนั้นกินแล้วจ้าไม่สนใจใครแล้วค่ะหิว
หิว
อ๋อฮะ ใบไม้แผ่ด้วย
ไม่ต้อง
ทั้งไฟทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด
ขออนุญาตเหม็นความรักค่ะ
อะไร ก็แกะเปียออกผมก็จะหยิกหยิกอย่างนี้แหละ
เป็นไงวันนี้
วันนี้ก็รู้สึก ก็ตื่นเต้นนะ
มี FC เข้าไป
แล้วก็ดีใจที่แบบว่าทุกคนยังให้ความสนใจ ยังแบบ อยากมาเจอกันอะไรอย่างนี้
ตอนพี่เข้าไปพี่ตื่นเต้นมากอ่ะพี่นึกว่าเพลงอะไรมาจริงๆ ปรากฏดูใกล้อ้าว
แข
แข
นางอ่ะนาง สั่งชุดเองอะไรเองคือแบบนางเต็มที่กับอันนี้มากนางแบบตั้งใจมากใจที่จะมา
ลงทุน น่ารักนะแบบคือแบบตอนมาซ้อมตอนอะไรเขาแบบไม่ถือตัวเลยก็น่ารักมากแล้วก็วันนี้พี่นั่งอยู่ข้างบนใช่ป่ะตอนที่ทุกคนลงไปขอลายเซ็นอะแล้วนางก็แบบ ก่อนที่จะให้ลงไปอะนางก็กลับก่อนนางก็มาทักพี่อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าพี่นัทไปก่อนนะคะไปกินข้าวก่อนอะไรเงี้ยแบบจริงๆเขาเป็นดาราเขาไม่ต้องทักเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็น้องน่ารักมาก
เออ เออ แขนิสัยด
นะยืนยันี รูปหล่อกล้ามใหญ่ใครจะได้ไหม
ไม่ได
ต้องร้องว่าอะไรอ่ะ
้
น้องสวยอย่างงี้จะขำมากวันนี้ไม่มีแขนคือแบบ <laughs> อาจจะกร่อยกว่านี้หน่อย
แขเป็นตัวสร้างสีสันค่ะ
ตลกดูพี่นั่งหัวเราะเสียงอย่างดังไม่รู้หนูได้ยินเปล่า
ไม่ได้ยินโอ้โหเสียงมันอันนี้จะตาย
ไม่ได้ยินใช่ไหม อ่ะมีอะไรอยากจะ
โทรไปหาแม่อะแม่บอกว่าพี่ขำทั้งบ้านเลยขำแข
นะ ขำแขกทั้งบ้าน
เออ
แล้วขำหนูไหม
ก็หนูไปทำอะไรให้ขำล่ะ
<laughs> สรุปก็คือขำจังหวะที่แบบว่าไปโวยกรรมการอะไรอย่างนี้
เออแล้ววิ่งดีใจมีใจ
วิ่งดีใจมีอยู่ลูกหนึ่งขำจะตายแล้วมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆผ่านทางช่อง FC ปูนัทลัดทุ่งของเราบ้างไหม
ก็อยากจะขอบคุณค่ะที่คอยอยู่เคียงข้างอยู่เป็นกำลังใจให้ คือถึงยังไง ก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกละก็ยังอยู่กันแบบนี้เจอกันก็ทักกันได้เหมือนเดิม แล้วก็อย่าลืมกันนะคะถึงจะไม่ได้เล่นทีมชาติแล้วก็ยังได้ลีกอยู่นะ
อย่าลืมคอยเป็นกำลังใจ คอย support คอยตามเชียร์มาริกาการทองในลีก
เป็นอะไรอ่ะ
<laughs> อยากจะหัดร้องลิเก
ไม่ต้อง
ไม่ต้องหรอเป็นอะไรอาถามอีกที
ฮะ
เป็นอะไรให้ถามอีกที
เป็นอะไร
มอ
<laughs> อันนี้ของหนูเอาไปใช้เฉย
บอกให้เขาใส่เขาไม่ยอมใส่แล้วก็เลยเอามาเล่นโอเค FC ขอบคุณที่ติดตามชม
ก็ลาไปก่อนนะคะ
ฝันดี
ราตรีสวัสดิ์
บ๊ายบาย